เมื่อคืนวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่เวทีกลางสวนสาธารณะกุดน้ำกินเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นายพิญโยรัตนศาสตร์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้กล่าวรายงานการจัดงานประเพณีลอยกระทงโดยมีนายวิโรจน์จิวรังสรรค์ผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และนางวณีจิวรังสรรค์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมเปิดงานประเพณีลอยกระทงเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่และให้อนุชนรุ่นหลังได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของวัฒนธรรมและความเชื่อเกี่ยวกับการลอยประทีปเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนราชการสถานศึกษาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าและประชาชนจัดงานประเพณีลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาหรือแม่น้ำที่เราใช้อาบใช้ดื่มหรือสร้างความสกปรกให้กับแม่น้ำในรอบปีที่ผ่านมาเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตโดยในส่วนของเวทีกลางได้จัดให้มีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และการประกวดนางนพมาศสร้างสีสันให้แก่ผู้เข้าร่วมชมภายในงาน สำหรับประวัติของงานประเพณีลอยกระทงนั้นได้มีมาแต่โบราณโดยมีคติความเชื่อหลายอย่างเช่นเชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคาเป็นการสะเดาะเคราะห์เป็นการบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทเป็นต้นการลอยกระทงนิยมทำกันในวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกปีอันเป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำลำคลองขึ้นสูงและอากาศเริ่มเย็นลงตามพระราชนิพนธ์พระราชพิธีสิบสองเดือนและตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ได้กล่าวว่านางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์พระสนมเอกในพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัยเป็นผู้ริเริ่มประดิษฐ์กระทงสำหรับลอยประทีปเป็นรูปดอกบัวบานขึ้นซึ่งคนทั่วไปนิยมทำตามสืบต่อมาการลอยกระทงในปัจจุบันยังคงรักษารูปแบบเดิมเอาไว้ตามสมควรเมื่อถึงวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงในเดือนสิบสองชาวบ้านจะจัดเตรียมทำกระทงจากวัสดุที่หาง่ายตามธรรมชาติเช่นหยวกกล้วยและดอกบัวนำมาประดิษฐ์เป็นกระทงสวยงามปักธูปเทียนและดอกไม้เครื่องสักการะบูชาก่อนทำการลอยในแม่น้ำก็จะอธิษฐานในสิ่งที่มุ่งหวังพร้อมขอขมาต่อพระแม่คงคาตามคุ้มวัดหรือสถานที่จัดงานหลายแห่งมีการประกวดกระทงประกวดนางนพมาศและมีมหรสพสมโภชในตอนกลางคืนนอกจากนั้นยังมีการจุดดอกไม้ไฟพลุตะไลซึ่งในการเล่นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษวัสดุที่นำมาใช้ทำกระทงควรเป็นของที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติ สำหรับสวนสาธารณะกุดน้ำกินที่ถูกพัฒนาปรับปรุงไว้อย่างสวยงามซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ในการจัดงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้สถานที่ดังกล่าวนอกจากจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วยังใช้เป็นที่จัดงานลอยกระทงทุกปีโดยทุกๆปีจะมีพี่น้องประชาชนจากทั่วสารทิศมาร่วมงานจำนวนมากและเมื่อนำกระทงลงลอยพร้อมกันจะเห็นกระทงจำนวนนับหมื่นอันส่องแสงระยิบระยับเต็มไปหมดสร้างสีสันและความสวยงามบนผิวน้ำยามค่ำคืนเป็นมนต์เสน่ห์แก่ผู้ที่มาร่วมงานได้พบเห็นเป็นอย่างมาก
เตอร์ลงแมเตอร์ โอ้เปิดอะไรก็สวยไทยด้วยเรื่องโอ้